กูจะออกมา Shopping อันนี้ครับก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจะมา Shopping เกี่ยวกับ Airsoft เนี่ยเรามาที่ไหนนะครับนี่ฮะร้าน Firefly นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็ต้องมีซื้อของกับที่ร้าน Parallax ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณลองนึกสภาพนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนกับโลกเวทมนต์อะแฮร์รี่พอตเตอร์ที่นี่ก็จะเหมือนแบบตอกไดกอนที่แบบว่าเฮ้ยเราจะต้องซื้ออะไรเนี่ยเราต้องมาที่นี่เท่านั้น
ตรอกไออากอน
ที่นี่เนี่ยมันมีทุกอย่างตามที่ผมต้องการ เราก็ทำการซื้อกระสุนสีแดงไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือเหลืออยู่2ถุงเราเหมาเลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปในการเล่นกระสุนนี้ด้วยก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่สปินมิลละกันต่อไปเดี๋ยวเราจะ Shopping ที่ Parallax นะครับ เราก็ Shopping มาเรียบร้อยแล้วเรามี โซแท็กขาไนตัวนี้แล้วก็จะมี แพดแมวน่ารักแล้วก็มี ไฟติดหมวกซึ่งถามว่าแผ่นแมวตัวนี้ผมซื้อมาให้ใครผมก็เห็นเราเห็นปิ้งเขาอยากได้ก็เลยซื้อฝากนางหน่อย
อีตอแหล
อ่ะเดี๋ยวเราประกอบหมวกกันก่อนนะเริ่มแรกขาไนท์ตัวนี้ผมใช้เป็นอลูมิเนียม ซึ่งต้องบอกว่ามันจะมีไอตัวที่แบบใส่ GoPro ตรงนี้ได้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาขาไนท์มาใส่ดีกว่ามันจะสวยกว่าแต่มันประกอบยังไงล่ะทีนี้กดเข้าไป โหฝืดมาก โอเค หลุด เอาไหม อ่ะอยู่แล้ว พับลงมาได้แต่เราอาจจะต้องซื้อพวก night vision มาใส่ของ dummy นะ นี่ ปรับขึ้นลงได้ สวย ต่อไปเป็นไฟติดหมวก โอ้โห พี่ศักดิ์ไม่อยู่นี่คิดถึง <laughs> ประกอบเองนี่มัวซั่วอ่ะนี่อันนี้ต้องแบบซื้อถ่านมาใส่ผมคงไม่ต้องได้ใช้หรอกมั้งก็แค่หาอะไรมาอันนี้เฉยๆเดี๋ยวติดไฟเราจะติดตรงนี้สวยไหม หรือติดข้างบนดี ติดตรงนี้สวยกว่าเนาะ ติดตรงนี้ดีกว่า กูบีไว้ไหนดี มันจะดูทับกันไหม ไม่หรอกมั้ง ก็ดูดีอีกแบบแต่ว่าเริ่มหนักหัวแล้วนะเดี๋ยวลองใส่ไปดูกัน เริ่มหนักหัว <laughs> พูดตรงเลย อ่ะแต่ก็สวยขึ้นดูดีขึ้น ก็ดูดีขึ้น ก็จะประมาณนี้ จัดเกียร์แล้วเราก็มาจัดเบียร์ นะครับ หนักหัว เริ่มหนักหัวแล้ว แค่นี้พอแล้วไม่ต้องเอาอะไรเยอะหรอกก็ขาไนท์กับ ไฟเพียงพอแล้วแค่นี้แหละถ้าใครชอบให้ผมมาเสียตังค์อย่างนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมก็อย่าลืมนะครับเกียร์ดีมีคุณภาพต้องร้าน Parallax นะครับแล้วก็ กระสุนนะครับหรืออุปกรณ์การเล่น Airsoft ต่างๆก็ที่ร้าน Firefly นะครับก็ฝากไว้ในดวงใจทุกท่านด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งพูดไปยังวะ ช่างแม่งพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอช่างมัน